โอเค สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ชาวราศีตุล ราศีที่เจ็ด มาดูกันว่าดวงรายสัปดาห์ของท่านเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มาเริ่มกันเลย ครบสิบใบแล้ว มาดูกันค่ะ ชาวราศีตุล ตัวตนของคุณ เก้าถ้วย ว้าว คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณมีความเพียบพร้อมแล้วตอนนี้ คุณกำลังภาคภูมิใจในตัวเอง ในความพยายามของตัวเองที่ เอ่อ สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองมา และ เอ่อ ก็เป็นไปได้ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะ เอ่อ ทำตัวมีความสุขเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า แบบว่า เก้าถ้วยมันยังไม่เต็มสิบเนาะ ครอบครัวยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ ชีวิตยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่ว่าตัวคุณเองก็ทำแบบว่า อืม เอ่อ สวยเลิศเชิดหยิ่งได้อะไรแบบเนี้ย เขาเรียกว่าทำตัวมีความสุขเกินความเป็นจริง เกินฐานะของตัวเองที่เป็นจริงที่เป็นอยู่ ก็เป็นได้เช่นกัน เอิ่ม ไพ่ที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ สองดาบ อืม เป็นลักษณะของบุคคลที่ปิดตาตัวเอง และปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง ปฏิเสธที่จะเลือก หรือต้องทนอยู่กับปัญหา คือไม่กล้าตัดสินใจเลือกอะ ต้องทนอยู่กับปัญหาไป แบบทนอยู่แบบปิดหูปิดตา สิ่งที่คุณคาดหวัง ราชินีเหรียญ คุณคาดหวังความมั่นคงทางการงานและการเงิน หรือการบริหารเงิน ให้ลงตัว หรือบางท่านก็ อาจจะใช้เงินมือเติบไปหรือเปล่า ก็เลยคาดหวังว่าเออ จะพอเพลาลงหน่อยการใช้เงินเก่งอะไรแบบเนี้ย อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วสองไม้เท้า คุณมีการติดต่อสื่อสาร ประสานงานกับต่างประเทศ <coughs> หรือเอาง่ายๆแค่ต่างจังหวัดก็ได้อะ ถ้าไม่ถึงต่างประเทศเนาะ ก็คือการทำงานเนี่ย สองไม้เท้าอ่ะ คือต้องมีหุ้นส่วนนะ คุณไม่สามารถสำเร็จได้ ถ้าคุณไม่มีหุ้นส่วน นั่นคืออดีตที่ผ่านมานานมากแล้วของชาวราศีตุล คุณไม่สามารถทำอะไรสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว คุณต้องมีหุ้นส่วน ต้องมีผู้คอยช่วยเหลือสนับสนุน และคุณต้องฟังคำแนะนำจากคนอื่นบ้าง อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน The Hierophant ไพ่พระ อ่ะ พูดภาษาบ้านๆเราเนี่ยเนาะ ไพ่พระ หมายถึงชาวราศีตุล คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องหรือมีปัญหาใดๆ ก็จะมีคนให้คำแนะนำและคุณจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างดี ไม่มีปัญหาอะไร ที่ต้องวิตกกังวล หรือชาวราศีตุลบางคนที่แบบ อาจจะมีเรื่องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอุบัติเหตุอะไรแบบเนี้ยก็จะแคล้วคลาดนะนะ เออ ถ้าชาวราศีตุลเข้ามาดู วิดีโอนี้ก็บอกเล่าแม่หมอด้วยนะว่า ชีวิตคุณเป็นยังไง ได้ผ่านความเป็นความตายมาหรือเปล่า หรืออุปสรรคมีอุปสรรคอะไรไหม แล้วมีคนช่วยเหลือจริงไหม เพราะไพ่พระขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อะนะ มันจะมีคน คอยให้คำแนะนำ ถึงเขาจะไม่ได้ช่วยเรื่องเงินเรื่องทอง แต่เขาก็ให้คำแนะนำคุณนะนะ ชี้ทางสว่างให้คุณอะไรแบบเนี้ย หรือถ้าใครที่เกิดอุบัติเหตุก็จะแคล้วคลาดนะนะ คือโอเคถ้าเผื่อประสบอุบัติเหตุ เอ่อ รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย รถ อาจจะเสียหายแต่ว่าตัวคนน่ะไม่เป็นอะไรอะนะ อืม คือตัวคนแคล้วคลาดแต่สิ่งของก็อาจจะ พังบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติถูกไหม ถ้าชีวิตเรายังไม่พังมันก็โอเค สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คืออัศวินดาบ คุณจะเป็นคนใจร้อน รีบเร่งเข้าไปตัดสินปัญหา เข้าไปแก้ไขปัญหาจนขาดสติ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณเป็นคนฉลาดแต่ ความใจร้อนของคุณทำให้คุณกลายเป็นคนโง่เขลาไปในพริบตา เอิ่ม สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขเนี่ยหกเหรียญ หมายถึง การให้และรับที่เท่าเทียมกัน แต่มันมาอยู่ในไพ่แก้ไขใช่ไหม ก็แสดงว่า คุณเคยช่วยเหลือคนอื่นเอาไว้เยอะ เวลาคุณลำบาก คุณก็อยากให้เขาช่วยกลับมั่ง แต่ไม่มีใครเหลียวแลคุณเลย อ่า แม่หมอขออ่านแบบนี้เลยนะ เพราะมันมาอยู่ในสิ่งแก้ไขไง คือคุณช่วยเขาแต่เขาไม่เคยคิดจะช่วยคุณกลับเลยอะเนาะ อืม หรือไม่ก็บางคนน่ะ ถ้าไปกู้ยืมเงินธนาคารน่ะนะ คุณก็อาจจะไม่ได้รับพิจารณา เพราะคุณอาจจะ เอ่อ จะว่าไม่เดือดร้อนพอก็ไม่ใช่อะนะ คืออาจจะเป็นไปได้ว่า ธนาคารเขาอาจจะพิจารณาแล้วว่าคุณไม่ผ่านเกณฑ์เขาอะไรแบบเนี้ย อืม <coughs> เขากลัวคุณไม่มีปัญญาจ่ายคืน อืม การให้และรับที่ไม่เท่าเทียมกันไง คือถ้าเขาให้เครดิตคุณมา คุณอาจจะไม่มีปัญญาจ่ายคืน จ่ายคืนเขาอะไรแบบเนี้ย อันนี้เฉพาะคนที่ไปกู้ยืมเครดิตนะ เออ ไพ่คำแนะนำหนึ่งถ้วย ไพ่แนะนำคุณว่าให้รีแลกซ์ชีวิต ปล่อยวาง ทำจิตใจให้มัน ร่มรื่น ชื่นมื่น ไม่ต้องคิดอะไรมาก ออกไป พบปะเพื่อนบ้างอะไรบ้าง สังสรรค์ ผ่อนคลาย เออ อืม ถ้ามันมาอยู่ในคำแนะนำเนี่ย แม่หมอมองว่าไม่น่าจะใช่ไอ้ลักษณะของคนที่ จะเจอรักแรกพบอะนะ น่าจะเป็นไพ่อยากให้ชาวราศีตุลน่ะ รู้สึกผ่อนคลาย อย่าเคร่งเครียดอะไรแบบนี้มากกว่า สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ Strength คุณคิดว่าช่วงนี้ชีวิตคุณน่ะมีอุปสรรค มากมาย นานานับประการเหลือเกิน แต่คุณก็ยังคิดในแง่ดีอยู่ว่าคุณจะต้องผ่านมันไปได้แน่นอน เพราะฉันจะไม่ยอม เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ จะไม่ยอมแพ้กับเรื่องเล็กน้อยอ่ะ อืม ปัญหาเรื่องเล็กน้อยที่เข้ามาในชีวิตคุณ มีเรื่องติดขัด เล็กน้อย ไพ่ใบสรุปของคุณคือ เด็กถือถ้วย ไพ่ใบสรุปเด็กถือถ้วยก็คือสำหรับคนที่เป็น คนที่มีหัวศิลปะ หรือบางท่านก็อาจจะรอคอย เอ่อ น้ำใจ รอคอยข้อความที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ ข้อความที่ทำให้คุณมีกำลังใจขึ้นมาน่ะ อืม รอคอยข้อความ รอคอยคนหยิบยื่นน้ำใจไมตรี อันดีงามมาให้คุณ หรือช่วงเนี้ย ไพ่ใบสรุปเนี่ย คุณจะมี เอ่อ มีศิลปะในหัว ก็เป็นได้เช่นกัน หรือรอคอยความมีน้ำใจจากคนรอบข้าง หรือใครก็ตามแต่ที่คุณคาดหวังที่จะได้น้ำใจจากเขาอะนะ หรือบางท่านเนี่ย ถ้าเป็นหนุ่มโสดก็อาจจะรอคอยความรัก ข้อความความรักดีๆ จากคนที่คุณหมายตาอยู่หรือเปล่า ก็เป็นได้เช่นกัน โอเคค่ะ ขอจบคำทำนายชาวราศีตุลประจำสัปดาห์แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ